มาจ้ะว้าย พี่น้องมามา อีปูก็ส้มตำ พี่น้อง ใจยะยะยะอยู่ อันนี้มาจากหน้าสดๆเนาะจ้าเนาะอีปู ส้มตำ แซ่บหลายเนาะจ้าแซ่บหลาย
เอาภูเขาเร็ว
มานี่ แซ่บแห้งแซ่บหลายเนาะจ้าแซ่บหลาย
คันบอกว่าจะฮัดอีก